ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับการประมูล 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผู้ประกอบการทั้ง 4 เจ้าเองเขาก็มีความพร้อมกันอย่างเต็มที่เดี๋ยววันนี้ไปประเมินกันนะครับว่าโอเปอเรเตอร์เจ้าไหนมีโอกาสที่จะคว้า license 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์รอบนี้มากที่สุด วันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณภาดลวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากเมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทย คุณภาดลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาชวินครับ
ครับผมครับคุณภาดลครับถ้าหากมาวิเคราะห์กันนะครับการประมูลรอบนี้ขึ้น 900 เมกะเฮิรตซ์มี 2 ใบอนุญาตด้วยกันนะครับมองว่าเจ้าไหนมีโอกาสที่จะคว้า license ไปได้มากที่สุดครับ
ครับการประมูลคลื่น 900 ที่จะเริ่มขึ้นในวันนี้เนี่ยเราคาดว่า Advance เนี่ยน่าจะเป็นตัวเก่ง
ครับ
นะครับคือใน2ใบเนี่ย Advance น่าจะได้1ใบค่อนข้างแน่นะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งที่น่าจะได้เนี่ยเราประเมินว่าน้ำหนักคงเป็น DTAC หรือว่า True นะครับน้ำหนักอาจจะค่อนมาทาง DTAC นิดหน่อยคือ60 ต่อ 40ส่วน Jasmine เนี่ยเราประเมินว่ามีโอกาสค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหากไล่ไปเนี่ยคือ Advance DTAC True นะครับแล้วก็ Jasmine ครับ
ครับเหตุผลทำไมเราถึงมองว่าเป็น Advance และก็ DTAC ครับที่น่าจะมีโอกาสได้ license มากที่สุดครับ
ครับเนื่องจากว่านะครับหนึ่งก็คือ Advance เนี่ยฐานะ การเงินพร้อมที่สุด นะข้อที่2จำนวนลูกค้าในระบบเนี่ย40 ล้านคนเพราะฉะนั้นจะได้เรื่องของ economy of scale คือต้นทุน ต่อลูกค้าเนี่ยจะต่ำกว่านะครับข้อที่3 900เนี่ยเป็นคลื่นเดิมซึ่ง Advance ให้บริการบนสัญญาสัมปทานซึ่งหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่ Advance ได้ใบอนุญาต900เนี่ยตรงนี้ได้ประโยชน์เต็มๆเพราะว่าตัว revenue sharing เนี่ยจะลดลงนะครับเพราะว่าสามารถนำไปสวมกับตัวลูกค้าปัจจุบันที่ยังคงค้างอยู่ในระบบ 2G ได้
ครับ
นะครับส่วน DTAC เนี่ยฐานะการเงินดูดีกว่า True นะครับแล้วก็เหตุผลที่ DTAC น่าจะ อยากได้ใบอนุญาตใบนี้เพราะว่าคลื่น900เนี่ยเป็นคลื่นสั้นที่สามารถให้บริการในต่างจังหวัดได้ดีกว่าในกรุงเทพซึ่งตรงนี้ DTAC เนี่ยไม่มีเทียบกับ True True มี850อยู่แล้วซึ่งให้บริการกับกสท.นะครับแล้วก็ใบอนุญาตใบแรก
ครับ
1,800 เนี่ย Advance กับ True ชนะเพราะฉะนั้น DTAC เนี่ย ไม่ได้เป็นผู้ชนะในรอบแรกเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเขาน่าจะมีความคาดหวังมากขึ้นนะครับที่อยากจะได้
ครับ
ในส่วนของคลื่น900ที่จะประมูลในวันนี้ครับ
ครับและในส่วนของตัว จัสมิน เองแหละครับในการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์นี่ก็ถือว่าสู้กันเต็มที่เหมือนกัน Jazz มีโอกาสที่จะคว้า license ในคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ไหมครับเพราะว่าเขาก็ทุ่มกันเต็มที่นะฮะรอบแล้วนี่ก็เกือบ 40,000 ล้านบาท
ครับผมคิดว่าจัสมินเนี่ยก็คงสู้เต็มที่นะครับเหมือนในรอบที่แล้วนะครับว่าจัสมินก็ถือว่าเป็นม้ามืดทีเดียวแล้ว bid ขึ้นไปราคาสูงเหมือนกันเกือบ 40,000 ล้านตรงนั้นนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเนื่องด้วยเป็นใบสุดท้ายแล้วสำหรับการประมูลในปีนี้นะครับแล้วก็ Advance เนี่ยยังไงก็สู้ราคาเต็มที่เพราะผมคิดว่าเนี่ยหากราคาสูงยังไง Advance ก็เอานะครับแล้วก็ DTAC กับ True เนี่ย DTAC ก็อยากจะได้ใบนี้ True เนี่ยความพร้อมต่างๆก็เห็นได้ชัดว่าคลื่น 1,800 เนี่ยเขาก็เป็นผู้ชนะประมูลใบอนุญาตมานะครับฉะนั้นก็คิดว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าราคาขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยคนที่จะเป็นรายใหม่เนี่ยอาจจะกดดันมากกว่าคนอื่นเมื่อราคาขยับขึ้นไป เกินมูลค่าเกินวงเงินที่อาจจะเตรียมมานะครับฉะนั้นก็คิดว่าโอกาสอาจจะน้อยกว่าคนอื่นเนื่องจากว่าดูในแง่ของการโมเดลในการทำธุรกิจต้นทุนต่างๆมันเสียเปรียบคนอื่นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นทุกรายเนี่ยพร้อมที่จะสู้ราคาเนี่ยจัสมินก็จะดูด้อยกว่าคนอื่นนะครับ
ครับอาจจะเสียเปรียบที่เป็นโอเปอเรเตอร์เจ้าหลักๆนะครับพูดถึงตัวราคาประมูลกันบ้างครับมองว่าน่าจะสูงเหมือนตัวคลื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
1,800 เมกะเฮิรตซ์ด้วยไหมครับการแข่งขันนี่เป็นไงฮะขึ้นรอบนี้
ครับทางเมย์แบงก์เราประเมินว่าตัวต้นทุนหรือว่า ขึ้นตัวต้นทุนขึ้น900ที่จะประมูลราคาน่าจะไม่ต่างจากคลื่น 1,800 เท่าไหร่นะครับเราประเมินไว้ที่ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 ล้านบาทต่อใบอนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะออกมาใกล้ๆกับตัวคลื่น 1,800 ครับ
ครับตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการเงินของแต่ละเจ้าไหมครับหรือว่าเขาก็มีความพร้อมกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้
ต้นทุนการเงินเนี่ย สำหรับโอเปอเรเตอร์ รายหลัก2รายแรกเนี่ยคือ Advance กับ DTAC เนี่ยจะไม่ได้กระทบมากนักนะครับเพราะว่าปัจจุบัน Net Debt to Equity ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ตัว Advance เนี่ย EBITDA ปีละเกือบ 70,000 ล้านเนี่ยมันเพียงพอที่จะ funding ด้วย internal cash flow ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วน DTAC เนี่ยเนื่องด้วยใบอนุญาตใบแรกเนี่ยเขาไม่ได้ชนะมาเพราะฉะนั้นสถานะการเงินก็ยัง ดีอยู่นะครับยังไม่ได้มีการเพิ่มในส่วนของอัตราหนี้สินต่อทุนขึ้นมาส่วน True เนี่ย เบอร์3ของตลาดนะครับแต่ว่ามีความต้องการใบอนุญาตเหมือนกันนะครับก็ True จริงๆก็มีความพร้อมเพราะมีทั้งกลุ่ม CP แล้วก็กลุ่มของ China Mobile ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่แล้วทั้ง3รายซึ่งเป็นผู้ประกอบการปัจจุบันเนี่ยเราประเมินแล้วมีความพร้อมทั้งหมดนะครับก็หากค่าต้นทุนการประมูลเนี่ยออกมา 4-5 หมื่นเนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผู้ประกอบการทั้ง3รายครับ
ครับแต่ในแง่ของการลงทุนนะครับที่ผ่านมาเห็นราคาประมูลสูงขนาดนี้ราคาหุ้นเองก็ปรับตัวลงไปหนักเหมือนกันครับการลงทุนรอบนี้แนะนำยังไงดีฮะคุณพาดลฮะ
ครับผมคิดว่าราคาหุ้นลงมารับข่าวไปแล้วพอสมควรนะครับก็อาจจะต้องดูอย่างนี้นะครับว่าการประมูลในวันแรกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้ข้อสรุปนะเพราะว่าการเคาะราคาเนี่ยหากวันนี้เคาะสู้กันเต็มที่เนี่ยจนถึงช่วง
ครับ
3 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีการพักเบรก3 ชั่วโมงแล้วไปเคาะราคากันอีกทีในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนนะครับวันนี้ราคาประมูลเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ 26,000 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย 26,000 ก็ดูแล้วยังไม่น่าจะจบน่าจะไปจบวันที่2หรือวันที่3นะครับหากจบวันที่2เนี่ย 43,000 ตรงนั้นเนี่ยจะถือว่า in line กับคาดการณ์ของตลาดฉะนั้นราคาหุ้นจะ rebound นะครับฉะนั้นก็หากจบวันที่1หรือวันที่2เนี่ยราคาหุ้นจะตอบรับเชิงบวกทันที
ครับ
เพราะไม่ได้แย่กว่าคาดการณ์ของตลาดแต่หากเข้าสู่วันที่3เนี่ยราคาหุ้นคงจะซึมตัวต่อคงต้องบอกว่าระหว่าง trade ราคาหุ้นอาจจะ เหวี่ยงตัวลงมานะครับแต่ว่าหลังจากทราบผลการประมูลเนี่ยไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยหากผลออกมาเป็น
ครับ
Advance กับ DTAC ชนะเนี่ยเราคิดว่าถ้าออกมาในหน้านี้เนี่ยหุ้นทั้งกลุ่มจะ rebound นะครับเพราะว่าคนที่
ครับแนะนำซื้อไหมครับตอนนี้
แนะนำซื้อนะครับโดยเฉพาะ Advance เนี่ยซึ่งไม่ว่าจะออกมาใน scenario ไหนเนี่ย Advance ก็ดูจะได้เปรียบสุดนะครับเพราะว่าจุดเด่นของ Advance ที่ต่างจากคนอื่นเนี่ยคือค่าเสื่อม 2G ในปีหน้าเนี่ยเขาจะหายไป 8,500 ล้าน นะครับแล้วก็ต้นทุนค่าธรรมเนียมregulatory เนี่ยซึ่งได้ประโยชน์จากการจ่ายลดลงจาก 25% เหลือ
ครับ
เหลือประมาณ 6%เนี่ย
ได้ครับคุณพาดลครับก็คือแนะนำซื้อเป็น Advance นะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็ถือว่าต้องรอจับตากันนะครับกับการประมูล 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งคาดการณ์แล้วนะครับว่าคนที่มีโอกาสที่จะได้ license มากที่สุดก็คือ Advance และก็ DTAC ทางกิมเองก็แนะนำซื้อเป็นหุ้น Advance ครับที่ผ่านมาราคาหุ้นปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ